หูย้ายเข้าภพพันธุนะมีเกณฑ์เปลี่ยนรถมีการได้บ้านใหม่รีโนเวทบ้านใหม่บุกเบิกเรียนรู้ในสิ่งยากๆมากขึ้นคุณจะเจอวิธีแก้ไขแบบ แบบล้ำอ่ะเป็นนวัตกรรมการแก้ปัญหาของมวลมนุษยชาติที่พบเพิ่งพบเจอในชาติภพนี้อะไรเงี้ยจากเดิมที่ไม่เคยคิดว่าจะทำนายหน้าอสังหาคุณอาจจะได้ทำก็ได้ในเดือนนี้เพราะมันทำแล้วมันดีมันจะมีช่องทางใหม่ๆที่จะทำให้ได้เงินมันอาจจะพาคุณไปเจอใครใหม่ๆแบบไม่คาดฝันหรือรู้จักคนใหม่ๆอย่างไม่คาดฝันที่ช่วงเดือนพฤษภาคุณอาจจะมีเกณฑ์ไป spark กับ คนใหม่ๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับ อ่าวันนี้จะมาพบกับคลิปดวงรายปีนะครับผมอ่าซึ่งเหลืออีกสามราศียังไม่ออกวันนี้จะมาพบกันกับชาวลัคนาราศีธนูประจำปีสองห้าหกเจ็ดปีมังกรไม้ปีแรกของการเข้าสู่ยุคเก้านี้นะครับว่าชาวราศีธนูดวงชะตาในปีนี้ภาพรวมธุรกิจการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะครับโดยดูจากหลายๆดาวแต่มันก็จะไปโฟกัสหลักที่การที่ดาวพฤหัสย้ายและดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีธนูด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการนะครับ หัวข้อแรกภาพรวมนะครับผมในช่วงสี่เดือนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงเอ่อช่วงที่มีความสุขเบิกบานพบเจอประสบการณ์แปลกใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีธนู เพราะดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในภพปุตตะเป็นราชาโชคช่วงนี้เสน่ห์แพรวๆเพียงแต่ช่วงตุลาพฤศจิกาที่ผ่านมาอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนรถไงเพราะดาวราหูย้ายเข้าภพพันธุนะมีเกณฑ์เปลี่ยนรถ บางคนอาจจะได้รถแบบเป็นรถเมืองจีนรถ เอ็ม จี รถ อี วี รถไฟฟ้ารถอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันจะเปลี่ยนระบบการขับยวดยานพาหนะหรือบางคนถ้าไม่เปลี่ยนรถก็ไปเปลี่ยนบ้าน อ่ามีการได้บ้านใหม่รีโนเวทบ้านใหม่สไตล์ว้าวกว่าเดิมนะจากอยู่คอนโดย้ายไปอยู่บ้านอยู่บ้านย้ายไปอยู่คอนโดหรือทำบ้านรีโนเวทขายติดต่อเรื่องนายหน้าโอ้ยช่วงนี้เรื่องบ้านเรื่องรถค่อนข้างวุ่นวายที่ผ่านมานะครับผมแต่ว่าชีวิตโดยรวมก็มีความสุขดี แต่ว่าธนูปีนี้ต้องขอบอกว่ามันเป็นปีของม้าตีนต้นเพราะว่ามันดีแค่ช่วงสี่เดือนแรก แต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปมันจะติดขัดหน่อยมันจะ drop ลงหน่อยมันไม่ใช่เรียกว่าไม่ดีนะครับเพียงแต่มันเป็นช่วงที่คุณต้อง แก้ปัญหาเยอะหรือต้องบุกเบิกเรียนรู้ในสิ่งยากๆมากขึ้น อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคยและรู้สึกว่ามันยากสำหรับเรานะครับอาจจะต้องเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ หรือมันมีเกณฑ์มีปัญหาที่คุณต้องไปซ่อมบ้านซ่อมรถไม่รู้รถคันใหม่ที่เพิ่งได้มาเดือนตุลาหรือต้องซ่อม บ้านที่เพิ่งซื้อใหม่ต้องซ่อมหรือเพิ่งเข้ามาอยู่ต้องซ่อมมีเหตุแอร์พังส้วมพังพัดลมเสีย เออหัวเทียนรถอะไรสักอย่างมันต้องเกิดเหตุคุณต้องไปซ่อมต้องวุ่นวายกับการซ่อมบ้านซ่อมรถ มันมีสองอย่างนะถ้าไม่ไปลงที่บ้านกับรถก็เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองในเชิงที่บุกเบิกพัฒนาสิ่งใหม่ๆที่ค่อนข้างยากมันจะมันจะไปในสองด่านนี้เพราะว่าดาวพฤหัส ย้ายเข้าภพอริที่แปลว่าปัญหาหรือความยากดังนั้นบ้านมันเลยมีเหตุต้องแก้ไงต้องมีปัญหาต้องแก้ต้องซ่อมหลังคา นึกออกบ้านหรือหรือน้ำไม่ไหลท่อประปาแตก เออประตูลูกบิดหมุนไม่ได้อะไรที่ฉีดตูดเสียอะไรสักอย่างมันต้องเกิดขึ้นกับบ้านและที่อยู่ เออให้ต้องวุ่นวายให้ต้องซ่อมนิดหนึ่งนะครับผมมันก็เลยทำให้ชีวิตมันไม่ได้ฟินเหมือนสี่เดือนแรกที่กูหลั่นล้าแล้วไงเอออะไรอย่างนั้นแหละนะครับเพียงแต่มันมีข้อดีคือดาวประจำตัวไปเจอมฤตยูคุณเจอปัญหาและอุปสรรคก็จริงแต่คุณจะเจอวิธีแก้ไขแบบ แบบล้ำอ่ะเออแบบเหนือธรรมชาติเออเป็นเป็นนวัตกรรมการแก้ปัญหาของมวลมนุษยชาติที่พบเพิ่งพบเจอในชาติภพนี้อะไรเงี้ยอยู่ๆเจอแบบนั้นนะแล้วคุณสามารถเอาสิ่งที่คุณค้นพบในนวัตกรรมการแก้ปัญหาของมวลมนุษย์เนี่ย ไปทำคลิป YouTube TikTok อะไรต่อมีอะไรจนคุณกลายเป็นคนดังมีชื่อเสียงได้เลยนะโอ้โหยอดวิวเป็นแสนเป็นล้านได้เพราะวิธีแก้ปัญหานี้มนุษย์ไม่เคยเจอกูเจอคนแรกอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นไปได้มนุษย์ราศีธนูบางคนอาจจะเป็นนักวิจัยยาแก้โรคเอดส์คนแรกของโลกกันเนี่ยอะไรอย่างงี้นะเออมันเป็นไปได้นะครับประมาณนั้นอ่าเดี๋ยวมาแยกหัวข้อทีละเรื่องแล้วกันนะครับการเออธุรกิจการงานนะครับหัวข้อการเงินความรักและก็สุขภาพนะครับหัวข้อแรกธุรกิจการงานราศีธนูจะเป็นอย่างไรนะครับผมสนับสนุนรายการโดย คอร์ส Astrology นะครับก็เป็นคอร์สสอนโหราศาสตร์ไทยของผมเองนะครับผมก็จะมีแบ่งสองส่วนก็คือคอร์สพื้นดวงนะครับก็คือวิเคราะห์พื้นดวงชะตาของเราอ่ะอ่าว่ามีจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคอย่างไรก็เป็นรากฐานของชีวิตเราเนาะว่าทั้งชาติภพเนี่ยเราเด่นเรื่องไหนเราด้อยเรื่องไหนมีโอกาสเรื่องไหนมีปัญหาเรื่องไหนซึ่งเป็นเป็นรากฐานหลักๆของชีวิตเลยที่เรียกว่าพื้นดวง นะครับผมอ่าพื้นดวงก็คือต้องรู้ก่อนว่าสิบสองราศีมีอะไรบ้างดวงดาวสิบดวงมีอะไรบ้างสิบสองภพเรือนหรือสิบสองเรื่องราวในชีวิตมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของดวงจรอ่าที่เรามาทำนายกันทำคลิปทุกเดือนนี่แหละ วิธีการทำนายดวงจรว่าดาวย้ายและส่งผลกับเรายังไงเนี่ยเขาดูยังไงนะครับผมก็คือมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่มีดาวย้ายกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่ได้คนจะไม่ได้มาทำคลิป YouTube เพราะมันเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคล คือการเปลี่ยนแปลงทุกวันเกิด คือพอถึงวันเกิดเราในทุกปีเนี่ย ไม่ว่าดาวมันจะย้ายหรือไม่ย้ายอ่ะดวงคุณต้องเปลี่ยน อ่าเขาเรียกว่าดวงจรในรอบปี ลัคนาจร อายุจรทักษะเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะมาสอนเรื่องการวิเคราะห์ว่าทำยังไงถึงรวยอ่านะครับ การรวยที่ถูกชะตากับดวงคุณ มันจะมีวิธีรวยเฉพาะบุคคลนะครับ specific เฉพาะบุคคลนะครับผม แล้วก็เรื่องสอนเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขด้วย ตัวเลขเสริมดวงทั้งเบอร์มือถือ ทะเบียนทะเบียนรถ แล้วก็เลขที่บ้านที่เสริมตรงกับโชคชะตาของคุณ ทิศมงคลประจำวันเกิดของคุณ ประจำราศีเกิดของคุณเป็นทิศไหน สีประจำราศีเกิดของคุณ หรือสีที่เสริมดวงประจำวันเกิดของคุณเป็นยังไงนะครับผม อ่าก็จะมีสอนในคอร์สนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก นะครับผม ถ้าเป็นพิเศษโปรโมชั่นเฉพาะเดือนมีนาคมนี้นะครับ ถ้าเกิดใครลงเรียนคอร์สของผมนะครับผม ถ้าคุณขายสินค้าอะไรก็ตามแต่นะครับ ผมลงประกาศให้ฟรี สอง เดือนเต็มในช่องผมนะครับ อ่ามาพูดถึงธุรกิจการงานของชาวราศีธนูนะครับผมอ่าดาวเกี่ยวกับความมั่นคงมันตกภพอริช่วงนี้ก็เลยรู้สึกเหมือนกับมันเริ่มเบื่องานประจำความมั่นคงเริ่มเป็นอุปสรรคไง เอ่อเริ่มหงุดหงิดเริ่มมีปัญหาที่ทำงานมันอาจจะมีกลิ่นเหม็นแอร์เสียท่อน้ำแตกหรืออะไรจริงอาจจะไม่ได้ไปแตกบ้านตัวเองอาจจะแตกที่ทำงาน อ่ามันก็เลยทำให้การทำงานไม่มีความสุข เริ่มรู้สึกอยากจะลาออกมาบุกเบิกชีวิตของตัวเอง อ่ามันกลายเป็นอย่างนั้นไปพอดาวพฤหัสย้ายมันจะเป็นอาการนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือดูที่ดาวการงานก็คือดาวพุธซึ่งตอนเนี้ยณณณตอนเดือนมีนาคมเนี่ยมันเดินผิดปกติจนถึงพฤษภาเลยนะครับ อยู่คู่กับราหู มันเลยจะค่อนข้างการงานจะมีปัญหาเข้าเกิดการสื่อสารผิดพลาดกับลูกค้ากับเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยช่วงเดือนมีนาเมษา แต่พอพฤษภาหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นนะครับแต่พอมิถุนาการงานติดขัดอีก เออแล้วจะไปโล่งอีกทีนู่นน่ะกรกฎาคมนะครับผมอ่าก็ประมาณนั้นลักษณะการงานโดยรวมๆก็ประมาณนี้แล้วก็มีการค้นพบอะไรใหม่ๆหรือ อาจจะย้ายที่ทำงานใหม่หรือที่ที่คุณทำงานเขาอาจจะซ่อมอะไรสักอย่าง ส่วนถ้าเกิดคุณทำธุรกิจส่วนตัวช่วงเนี้ยคุณต้องบุกเบิกเกี่ยวกับเรื่องออฟฟิศเกี่ยวกับเรื่องสำนักงานที่ถิ่นที่คุณทำประจำค่อนข้างเยอะหน่อยบริษัทบริษัทต้อง adapt apply renovate สรรพากรตามอะไรสักอย่างที่มันต้องแก้ปัญหาเยอะ ช่วงนี้ดาวลักษณะการงานจะประมาณนี้นะครับ หัวข้อต่อไปการเงินนะครับผมการเงินเนี่ยมันเป็นดาวเสาร์มันจะอยู่ในภพสหัชชะราศีกุมเนี่ยถึงพฤษภาปีหน้าเลยนะครับผมปีนี้ทั้งปีมันก็อยู่ตรงนี้แต่มันจะเป็นลิงก์กับการที่ดาวพฤหัสย้ายในเดือนพฤษภาคม เพราะอะไรเพราะว่าการเงินพอมันเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารกับลูกค้ากับการขายของค้าขาย connection ต่างๆเนี่ย และมันเป็น connection มันเป็นราหูซึ่งมันเป็น connection ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฮวงจุ้ยอสังหาคุณอาจจะไปหาเงินกับ คนที่ทำเกี่ยวกับนายหน้าอสังหาขายบ้าน จากเดิมที่ไม่เคยคิดว่าจะทำนายหน้าอสังหาคุณอาจจะได้ทำก็ได้ในเดือนนี้เพราะมันทำแล้วมันดี อ่าทำแล้วมันรวยเพียงแต่มันต้องบุกเบิกเยอะหน่อยนะครับช่วงช่วงนี้คุณอาจจะมีรายได้จากการ รับเหมาก่อสร้างรีโนเวทบ้านหรือ ไหนๆกูก็ซ่อมบ้านตัวเองเยอะแล้วกูรับซ่อมบ้านคนอื่นด้วยอยู่ๆเชี่ยวชาญเรื่องงานช่างเฉยเลยอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับหรือได้เงิน อาจจะได้เงินจากการเอาบ้านไปจำนองอ่าอันนี้มีเกณฑ์สูงมากนะครับผมเหมือนกับว่าช่วงนี้ถ้าเกิดมันติดขัดเรื่องเงินบางคนเอาบ้านไปจำนองได้เงินมาใช้ก่อนเยอะเหมือนกันนะ อ่าประมาณนั้นมีเกณฑ์ได้เงินในทำนองนี้หรือถ้าบางคนอยู่ในโหมดที่เป็นเจ้าหนี้ก็อาจจะไปรับจำนองจากเขา เออ เออนึกออกไหมรับจำนองจากเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็น แต่ว่าอาจจะต้องเสียเงินให้เขาไงแต่ว่าได้บ้านมาอะไรประมาณนี้นะครับมันมันจะเป็นเรื่องของการจำนองจำนำอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็ในช่วงเดือนมีนาคมนะช่วงนี้ก็มันจะมีช่องทางใหม่ๆที่จะทำให้ได้เงินแต่มันจะอาจจะต้องระวังเรื่องการปะทะหรือการทะเลาะเบาะแว้งในช่วงแรกอาจจะเหมือนกับผลประโยชน์ไม่ค่อยลงตัวอะไรแนวๆนี้นะครับในช่วง ในช่วงนี้ก็ประมาณนั้นนะครับผมต่อไปเรื่องความรักนะครับในช่วงเดือนมีนาเมษาเหมือนกันก็เป็นช่วงที่ต้องระวังเพราะว่าดาวคู่ครองมันไปเจอราหู อาจจะคุยกันและเข้าใจผิด เราพูดอย่างเขาเข้าใจอีกอย่างหรือเขาพูดอย่างเราเข้าใจอีกอย่าง นำไปสู่การปัญหาได้นะครับพอหลังพฤษภาที่ดาวพฤหัสเป็นอริเนี่ยแม้มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักโดยตรงเนี่ยแต่มันก็มีผลกับความมั่นคงในความสัมพันธ์พอมันดาวความมั่นคงโดยเฉพาะดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับบุญบารมีความร่มเย็นเป็นสุขมันติดขัดเนี่ยอะไรมันก็ อะไรมันก็ดูล่าช้าดูรวนไปหมดทำอะไรมันก็ไม่ราบรื่นไง พองานติดขัดก็มีผลกับความรักด้วยไม่ค่อยมีเวลาจะเจอกันอะไรอย่างนี้นะครับส่วนคนโสดเนี่ยคนโสดก็เป็นไปได้ว่าเออที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่เนี่ยหรือที่อยู่ของคุณเนี่ยมันอาจจะพาคุณไปเจอใครใหม่ๆแบบไม่คาดฝันหรือรู้จักคนใหม่ๆอย่างไม่คาดฝันที่เกี่ยวกับที่ทำงานหรือเกี่ยวกับวงการบ้านอสังหาเหมือนกัน นะครับผมแต่มันก็อาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่จะดีนักสำหรับการพบเจอหรือพูดคุยอะไรสักเท่าไหร่ ช่วงเดือนพฤษภาคุณอาจจะมีเกณฑ์ไป spark กับ คนใหม่ๆ อ่านะครับพฤษภานะแล้วก็เดือนกรกฎาอีกเดือนหนึ่งที่คนโสดมีเกณฑ์จะ เจอคู่กรกฎาเพราะดาวศุกร์มันจะมาเล็งรักช่วงเดือนกรกฎาคมช่วงนั้นก็ค่อนข้างจะฮอตอยู่เหมือนกันนะเสน่ห์ร้อนแรงช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับผม หัวข้อต่อไปสุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพนี่ต้องระวังหลังเดือนพฤษภาอันนี้ระวังหนักเลย นะครับเพราะพอดาวพฤหัสเป็นอริเนี่ยมันต้องระวังโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคคนแก่ทั้งหลายทั้งปวงความดันเบาหวานหัวใจ หลอดเลือดสโตรกอะไรพวกนี้ไอ้พวกนี้ต้องระวังเยอะ ถ้าแถมไปเจอมฤตยูด้วยมันจะเกิดเหตุการณ์พวกนี้เหมือนกับหัวใจความดันเนี่ยมันจะมากระทันหันนะอยู่ๆนึกจะเป็นก็เป็นอยู่ๆวูบ ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นอย่างนี้มาก่อนอยู่ๆมันวูบนะอยู่ๆ อยู่อยู่อยู่เส้นเลือดอะไรพวกเนี้ยมันวูบมันอะไรไปเนี่ยโอ้มันรุนแรงเหมือนกันต้องประคองดีๆไม่คิดว่าจะเป็นมันเป็นได้นะเพราะดาวมันไปเจอดาวมฤตยูอย่างเงี้ยนะครับแล้วแถมมันเป็นช่วงที่ดาวหมอตกอริอีก โอ้โหไปหาหมอปรากฏว่าหมอไม่มีอารมณ์รักษาหรือหรือหรือหมอรักษาผิดวินิจฉัยแล้วมีปัญหากว่าเดิม อะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดเหตุได้เหมือนกันคนดาวพฤหัสเสียนี่โอ้หาหมอต้องหาไว้สักสองสามหมอ เออเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเชื่อหมอใดหมอหนึ่งมากเกินไป นึกออกป่ะเผื่อเผื่อเผื่อพลาดไงกันเหนียวอ่าอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าโดยรวมๆก็ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวพบกันใหม่ในดวงราศีธนูซึ่งเป็นดวงรายเดือนแล้วกันจะพบกันเดือนแรกในเดือนเมษายนนะครับผมสามเดือนที่แล้วไม่ได้ทำให้ต้องขออภัยนะครับผม อ่าพบกันใหม่ดวงชะตาราศีธนูเดือนเมษายนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ